ตากำลัง นั่งแกะลำไยอยู่นะครับ จำได้ไหม คราวก่อนที่ลงคลิป ไอ้เมื่อวานเมื่อวาน ที่ลงคลิปไปที่ ลงในเฟซนะ ที่ บอกว่านึ่งข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวมันเป็นมันแฉะ ข้าวเหนียวมันแฉะกินกับกิน กินกับเนื้อทอดไม่ได้ ตอนแรกตั้งใจว่า ตั้งใจว่าอัน นึ่งข้าวเหนียวจะกินกับเนื้อทอด อืม เผอิญ ลืมไปว่าไอ้ที่นึ่งอ่ะ มันโดนมันโดนมันโดนไฟไหม้ ไม่ใช่ไฟไหม้หรอกมัน น้ำมันแห้งน้ำมันแห้งมันก็ไหม้ ที่ที่นึ่งอ่ะที่นึ่งมันก็มันก็ไหม้ไฟไปมันเป็น เป็นนั่นเลย ก็ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป วันนั้น วันนั้นทำเนื้อแดดเดียวลูกเขาก็อยากกินข้าวเหนียว ลูกเขาอยากกินข้าวเหนียวกับเนื้อเนื้อทอด หลานเขาอยากกิน ก็เลย ก็เลยเอาข้าวเหนียวไปแช่ข้าวข้าวเหนียวไปแช่อ่าไปล้างน้ำแล้วก็แช่ไว้เพื่อที่จะนึ่ง อ่ะปรากฏว่าลืมไปว่าที่นึ่งไม่มี ก็เลยเอาไปหุง เอาข้าวเหนียวไปหุงก็เลยกลายเป็นข้าวแฉะแฉะ นี่ข้าวเหนียวแฉะแฉะ กินกับกินกับ กินกับเนื้อทอดไม่ได้ มันแฉะมันเหมือนข้าวต้มไปเลย ก็เลย ก็เลยต้องไปซื้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่ที่ร้านข้าวเหนียวนึ่งอ่ะที่ร้านขายส้มตำอะไรเงี้ย เอามากิน เอามากินกับข้าว แล้วข้าวเหนียว ที่เรานึ่งทิ้งไว้แฉะๆมันก็จะทิ้งก็เสียดายไงก็เลยเอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ก็เลย ก็เลยคิดว่าจะจะทิ้งก็เสียดายอ่ะ ก็เลยก็เลยพูดกันบอก เอามาทำอะไรกินได้ ก็นึกถึงเออ ก็ ก็นึกถึงไอ้ข้าวเหนียวเปียกลำไย เคยเห็นนะเคยเห็นนะแต่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยทำ ไม่เคยกินด้วยซ้ำไป แต่เคยเห็นอยู่อะ เพราะว่าเผอิญเมื่อวานลูกสาวเขาซื้อ ซื้อลำไยมาบอกเอามาให้พ่อทำข้าวเหนียวข้าวเหนียวเปียกลำไย วันนี้เลยก็เลยเอาข้าวเหนียวไป เอาข้าวเหนียวไปตั้งไฟละ ข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวข้าวเหนียวเปียก มันแฉะไปมากครับอ่ะเอาแล้วไปตั้งไฟ ลองเอาไปลองเอาไปไอ ลองเอาไปตั้งไฟใส่ ให้มันละลายให้มัน เป็นเหมือนข้าวอะฮะ แล้วก็เห็นก็โอเคมันใช้ได้ ก็เลยเอาน้ำตาลใส่ลงไปใส่น้ำตาลไปแหละ แล้วก็พักไว้ ก็ ไม่กล้าทำตอนแรกก็กลัวแบบว่ามันจะใช้ไม่ได้ก็เลยเอาไปลองทำดู ก็เลยไปลองดูก่อนปรากฏว่ามันก็โอเคใช้ได้ ก็เลยน้ำตาลใส่ น้ำตาลใส่แล้วก็ปิดอ่ามันมันนั่นไปก็ชิมดูอ่ะมันก็หวานมันก็ พอหวานหวาน มันก็พอหวานหวานนะ ตอนนี้ก็เลยมา ก็เลยมานั่งแกะลำไย อย่างที่เห็นนี่แหละเรามานั่ง นี่ก็ ไม่รู้เขาซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว ไม่ถึงโล ลำไย ลำไยไม่ถึงโล แกะจะหมดละ เดี๋ยว เดี๋ยวตาพัก พักวิดีโอไว้แป๊บนึงก่อนนะฮะมันก็จะยาวไปเดี๋ยว ตานั่งแกะให้หมดกันเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาใหม่อีกที เสร็จแล้ว ได้แค่นี้แหละ ลำไย อันนี้ก็ เปลือกได้แค่นี้ อ๋อ มีลำไยเน่าอยู่ลูก <laughs> ลำไยเน่า เดี๋ยวใส่ถุงคืนกัน เดี๋ยว เอา เอาลำไยที่แกะแล้ว ตาไปล้างน้ำก่อนนะล้างน้ำให้สะอาดก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไป ทำ ขนมกัน นี่ลำไย เดี๋ยวมา นี่ตาก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลำไยเราล้างมาเรียบร้อยละ อืมนี่ข้าวเหนียวนี่ไงข้าวเหนียวที่ที่มัน อันนี้จะไม่เอานะอันนี้ตาจะทิ้งเลยเพราะว่ามันจะเยอะไปข้าวเหนียวมันจะเยอะไป ก็เลยก็เลยไม่เอา เอา เอามาพอประมาณ ไม่เอาเยอะ แล้วนี่ โอ้ยเดี๋ยวกันนะ อันนี้หม้อ เดี๋ยวบังแดดหน่อย แดดมันส่องจัดอืม อันนี้หม้อนี่ อันนี้ที่ตา ต้มมาไว้ ใช้ใช้จานปิดนะ ฝามันโดน เขา เขาไม่มีฝาหม้อใช้มั้ง เขาก็เลย หยิบยืมไป <laughs> เหลือแต่หม้อเปล่าๆฝาหาย บ้านนี้มีแต่ฝาไอ้มีแต่หม้อฝาไม่มี นี่นะนี่ตาต้มไว้ ใส่น้ำตาลอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวตาจะจุดไฟแล้วจะอ่าเอาลำไยใส่เอ้ยจะ เปิดไฟให้ร้อนแล้วก็เอาลำไยใส่อีกทีหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ ที่จริงมันก็ยังไม่ ยังก็ไม่เย็นหรอก มันก็ยังร้อนอยู่ เปิดไฟนิดเดียวมันก็เดือดแล้ว เดี๋ยวตาลำไยใส่เลย โอเค คนกัน คนแล้วเดี๋ยวเปิดไฟ ไฟอ่อนๆ อือหือนี่ขนาด นี่ขนาดแบ่งไว้นะ นี่ขนาดแบ่งไว้นะเนี่ย ยังเยอะเลยอ่ะ ดูตาทำอย่า อย่าไปคิด ว่ามันอาจจะไม่ ไม่ใช่แบบนี้ไม่แบบนี้นะ ตาบอกเลยว่าตาทำกับข้าวทำอะไรไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เก่งนะไม่ได้เป็นอะไรนะที่ทำได้ก็คือแบบ นั่งดูนั่งดูใน YouTube ดูอะไรประมาณเนี้ย ทุกอย่างแหละนั่งดู YouTube เอา แล้วก็มาทำ อะไรที่มันเคยทำก็ทำได้อะไรที่ไม่เคยทำก็นั่งศึกษาดูว่าเขาทำยังไง แต่ข้าวเหนียวเปียกลำไยเห็นมีหลายสูตรเหลือเกินบางทีแบบ อะไรนะแบบ ข้าวเป็นตัวข้าวยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยแล้วบางทีเขาใส่อะไรนะใส่ใส่แป้งอ่ะใส่แป้ง ใส่แป้งลงใน ข้าวเอาสักไอเอาลำไยมาต้ม ใส่น้ำตาลแล้วก็เอาลำไยใส่แล้วก็แป้งใส่คนอะไรประมาณนี้ พอเรากินแล้วมันจะเหนียวเหนียวอ่ะ ตาว่าแค่ข้าวเหนียวมันก็เหนียวพอแล้วเนาะ ตาก็เลยไม่ไม่ไม่เอาตามนั้นอ่ะเอาตามที่เราแบบ ข้าวเหนียวเปียกจริงๆอ่ะมันคือ ตามสภาพนะตามสภาพข้าวเหนียวที่เราที่เรามีนะ เราคงจะไปทำตามเขาไม่ได้อ่ะ เอาตามที่เราที่เราทำอ่ะที่เราเห็น ข้าวเหนียวเรามันเป็นยังไงมันแฉะลักษณะเนี้ย จะทิ้งก็เสียดายอ่ะก็มาทำแบบนี้แหละ ตอนนี้ อันนี้เสร็จแล้ว กะทิกะทิกะทิราดกะทิราด เดี๋ยวตาปล่อยไว้ตรงนี้สักพักหนึ่งแต่ต้องอืมปล่อยทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะต้องคนเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลมันไหม้ไหม้ก้น เดี๋ยวตา ไปหา กะทิก่อน <laughs> เดี๋ยวมา ตอนนี้เรามาทำน้ำน้ำน้ำกะทิไว้สำหรับราดกันตาใช้กะทิกล่องนะ ยี่ห้ออะไรดูเอง ตัดก่อน ตายังไม่ได้เปิดไฟนะ ตากะทิใส่ก่อน อ่ะใส่ทั้งกล่องเลย อืม ตาใช้ แป้งมัน ลงไปสักช้อนหนึ่ง ไม่น่าถึงช้อนนะเอ้ยเอาใหม่ไม่แน่ใจ อ่ะช้อนช้อนชาเอ้ยช้อนช้อนโต๊ะ แล้วก็คน คนนะ คนนะไม่ใช่คนคน ตาจะคนนะไม่ใช่ไม่ใช่คนคนคนไม่ใช่คน <laughs> มุกมุกมุก เสร็จแล้วก็จะใส่ นี่เกลือ มันใกล้ไปหน่อยนะก็ตาซูมกล้อง เกลือใส่หน่อยนึง ใส่แค่นี้ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สิใส่ไปหน่อยกัน เดี๋ยวมัน มันรสชาติไงเค็มๆกะทิกะทิราดมันต้องเค็มๆอ่ะใส่แค่นี้ก่อน น้ำคน แล้วตาจะเปิด อ่ะแล้วก็เปิดไฟ ถ้าเปิดไฟอ่อนๆนะ น้ำตาจะคน ทำตามเขาเป๊ะ เนี่ยตาทำเป็นเพราะตาเรียนมา <laughs> สมัยนี้ทำอะไรง่ายๆเปิดดู YouTube ก็ มีให้เลือก ครูบาอาจารย์เพียบ แต่อย่ามา แต่อย่ามาดู ว่าตา เหมือนตามานั่งสอนไม่ใช่นะอย่านั่นนะ เหมือนดูเพื่อความบันเทิงดีกว่า ตาทำคลิปไม่ได้ทำ เพื่อว่าจะมาใครมาทำตามหรอกนะ ทำเพื่อความบันเทิง ใครดูก็ดูใครไม่ดูก็อย่าดู คนทำมีเยอะแยะ คนทำ YouTube เยอะแยะเลย เปิดไปอาหารแต่ละอย่างนี่โอ้โห บางทีก็คิดอยู่เขาก็ทำกันนะเราจะไปทำทำไม เออก็นั่นน่ะสิแต่เรากินนี่ก็เรากินแล้วก็ต้องทำใช่ไหมถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ทำแต่บางอย่างก็อยากทำนะ แต่บางอย่างอาหารบางอย่างก็อยากทำเห็นแล้วมันน่ากินก็อยากจะทำกิน ถ้าจะไปนั่งซื้ออาหารตามร้านอาหารก็แพง ทำเองก็จะถูกหน่อย เราก็คนไปเรื่อยๆ มันช้าเปิดไฟนิดนึง เอาไฟ เอาไฟกลางก่อน โอ้ยร้อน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 มือร้อนมือ ช้อนมันสั้น เปลี่ยนเป็นกระบวยเลยค่ะ เออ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 มันเหมือนมันจะข้นแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันข้นแล้วโอ้ยไว แหมข้นไม่ทันตั้งตัวเลย ปิดไฟแล้ว โอ้โหข้นเลยอืมกำลังดีกำลังดี นี่ไงมันมันเป็นแบบนี้อะไรนะนะ เป็นโดยไม่ได้ตั้งใจ โอเคนะ เดี๋ยวตาจะไปลองใส่ถ้วยแล้วก็ ลองชิมดูฝีมือตา ไม่ได้ว่าการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยครั้งแรกในชีวิต ในวัยเกษียณ <laughs> เดี๋ยวเราไปใส่จานกินดีกว่า นี่ตามไปตัก ไปตักข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียวเปียกมาแล้ว โอ้ย ช้อนดีกว่า แล้วก็ราด อีกหน่อยอีกหน่อย อีกนิดอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค โอ้ย ป่ะเดี๋ยวเราไปกินกัน อ่ะเรียบร้อยเห็นยัง ข้าวต้มราดกะทิ <laughs> ไม่ใช่ ข้าวเหนียวเปียกลำไย แหมบอกข้าวต้มราดกะทิ เห็น เห็นลำไยนะ ตาไม่ค่อยชอบ อ่ะ คลุกเคล้ามันหน่อยเนาะ เออกะทิมันข้นมากเลยอะตาชอบอะ เดี๋ยวกินก่อน จะกินกันจะกินกัน อืม หวานลำไย <laughs> ก็ ข้าวเหนียวก็รสชาติก็ไม่ไม่ไม่หวานจัดนะ ไม่ได้หวานจัด แต่ลำไยนี่โดนลำไยนี่หวานเลย อืม เนี่ย ตาให้ดู อืม หอมดี ก็ไม่ค่อยหวานนะ กำลังดีแบบ เนี่ยมีปลาหมึก มีปลาหมึกย่างมีกุนเชียงทอดนะ ไอ้ปลาหมึกทอดกุนเชียงทอดนะ มีไข่เจียว ผักกาดดองยำ ยำอะไรนะยำกุ้งแห้งนะ ถ้าจะอร่อยนะข้าวต้ม <laughs> ล้อเล่น อืม โอเค ครั้งแรกที่ที่ที่กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเปียกลำไย ครั้งแรกที่เคยกินนะ อายุป่านนี้แล้วเพิ่งจะเคยกิน แล้วก็เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เคยทำ อีกคำหนึ่งไปละ บ๊ายบาย อืม ช่วยไปกด ไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ตาด้วยนะ บายครับ